แม้จะบอกว่าด่วน แม้จะบอกว่าความปลอดภัยของพรานอาจ เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ยังไม่รู้แน่ ทว่าการออกติดตามค้นหาก็จำต้องรอเวลาให้ถึงเช้าตรู่ของอีกวัน อันเนื่องมาจากเหตุผลหลายประการ ร่างกายและจิตใจของพรานเข้มยังไม่สู้ดี กำลังคนที่จะบุกเข้าป่าผีครั้งนี้ ต้องคัดเอาคนที่ใจแข็งจริงๆและที่สำคัญพรานผา จำต้องใช้ของขลังบางอย่างที่ตนฝังลืมเอาไว้ไม่อยากใช้มันเพราะมันแรง ป่าไหนๆที่เคยไปมา ไม่มีความจำเป็นใดๆเว้นก็แต่ป่าแห่งนี้ ที่สัมผัสบางอย่างบอกว่า หากไม่เอาติดตัวไปด้วย ถึงคราวซวยเข้าคงไม่ดีแน่ ดึกสงัดคืนนั้น เงาตะคุ่มของพรานผาและไอ้เจียม เด็กติดตามที่อยากเป็นพราน จึงมาขอกราบกรานเป็นศิษย์อ้อนวอนจนคนใจหินอย่างพรานผาใจอ่อนรับเอาไว้ เดินฝ่าความรกเรื้อวังเวง ตรงไปยังกลางป่าช้า ฝีเท้าของทั้งคู่เบาขนาดที่ว่า ตัวเหี้ยที่มาขุดดินงัดเอาโลงศพขึ้นมาแท้ ยังไม่รู้ตัวเมื่อเดินผ่าน จุดหมายปลายทางคือเจดีย์หักที่ตั้งตระหง่านอยู่บนดอนดิน ที่นี่อาถรรพ์แรงชนิดที่พระระดับสมภาร ยังไม่อยากเข้าไปยุ่ง หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งคือดอนจิงจอบ เจดีย์แห่งนี้อยู่มานาน ตั้งแต่ก่อนพรานผาจะลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับข่าวคราวความอาถรรพ์ที่มี ชาวบ้านที่เชื่อกันว่า มีสมบัติซุกซ่อนอยู่ด้านใต้ ซึ่งก็มีจริงๆพยายามเข้าไปขุดคุยอยู่หลายครั้ง หวังเพียงทองเท่าหนวดกุ้งหรือพลอยสักเม็ด เอาไปขายนำเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ก็เป็นอันแตกกระเจิงวิ่งหนีจนป่าราบไม่ก็เสียเส้นเสียสติไปหลายวัน ต้องอาบน้ำมนต์กันเป็นโอ่งกว่าจะกลับมาพูดคุยกันรู้เรื่องแต่กลับไม่ถึงกับได้สตินัก นั่นก็เพราะว่าวิญญาณชายฉกรรจ์หัวขาดสีตน จะปรากฏขึ้นพร้อมดาบในมือ วิ่งไล่ล่าพยายามจะฆ่าให้ได้ คนบ้านซบเซาซิตี้ เรียกกันง่ายๆตามคำโบราณว่าสี่ปู่โสม เมื่อเจอกลางคืนก็ไปกลางวัน ก็ตามความเชื่ออีกนั้นเล่าว่า กลางวันผีไม่ออกไม่กล้าหลอกเพราะกลัวแสงแต่แล้วก็ต้องหนีอีก เพราะพบกับจงอางตัวเท่าขา จูคอสูงเท่ายอดหักของเจดีย์ ที่ยังต่ำคงมี สามถึงสี่ เมตร สำพวกมันยังอยู่กันเป็นหมู่คณะอยู่กันถึงสี่ตัว ก็จำต้องทิ้งจอบทิ้งเสียม วิ่งสุดกำลังเพราะจงอางมันไล่ล่าไม่มีลดละ จนกว่าจะหลุดพ้นจากป่าช้าได้เท่านั้นเองทว่า กับสถานที่ซึ่งไม่ว่าจะเป็นยามใดก็ร้ายกาจนี่เอง พรานผากลับฝ่าเข้ามา จัดการและขุดหลุมฝังบางอย่างเอาไว้ได้ ซ้ำจึงกลับออกไปโดยไร้แม้แต่รอยขีดข่วน หรืออาการสำแดงใดๆที่บอกว่าเป็นบ้าใบ้อีกด้วย ของที่ว่าเขาได้รับมาจากครูพานที่สอนวิชาแขนงหนึ่งให้ และกำชับบอกว่าเป็นของอันตราย ที่พร้อมจะฆ่าคนได้ หากใจของพรานผาร้อนเป็นไฟ ซึ่งลักษณะนิสัยของตัวเองพรานผารู้ดี มีของชิ้นนี้ไว้ใกล้ตัวไม่ดีแน่ ตนเป็นคนใจร้อนจึงได้นำมาฝังไว้เสียตั้งแต่คราวแรกที่ได้มา มันนอนอยู่ก้นหลุมมาร่วมสิบปี โดยที่พรานผาไม่เคยคิดขุดเอามาใช้ เฉพาะวิชาอาคมกับความชำนาญการ ของพรานที่มีก็มากพอ ให้เลี้ยงตัวเองไปจนแก่นู่นแล้วแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ ต้องเอาไปด้วย เนื่องจากแวบหนึ่งที่จัดการดึงขวัญพรานเข้มเข้ามาร่างนั้น เขาเห็นบางอย่างที่แฝงมากับผีป่าผีเขา เจ้าขโมด มารร้ายที่ดุดันกว่าสมิงเป็นที่ไหน น้อยคนนักที่จะสวยเข้าขั้นจนไปเจอมันเข้าแบบนี้ กับอาคมต่างๆที่มีเอาอีกฝังไม่ลงแน่พรานผาจึงต้องนำสิ่งนี้มาใช้โดยเลี่ยงไม่ได้ ไอ้เจียม หากกูหยิบขึ้นมาแล้ว ท่าทีกูแปลกไป มึงยิงกูได้เลยนะ พรานผากำชับอย่างที่บอกตลอดแทบทุกครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา นับแต่นัดแนะว่าคืนนี้ต้องเข้าป่าช้าเพื่อขุดเอาของขลังของสำคัญของอันตรายขึ้นมาใช้ จ้าครู อืม บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเรียกกูว่าครู เอาแค่พรานผาหรือลุงผาก็พอ หนุ่มกว่านั้นสักหน่อยน่าจะน้าก็ได้ไม่เอาครู มันจะกระเดี่ยม ไม่ได้หรอกจ้า ใครสอนวิชาก็ต้องเรียกครูสิ เรียกจากอื่นไม่ได้ ไอ้เจียมยืนกรานเช่นเดียวกันกับทุกครั้งเมื่อพรานผาพยายามปฏิเสธไม่ให้เรียกครู มันตื้อหนัก เขาคิดว่าตนเองใจหินแล้วยังแพ้มัน พรานผาได้แต่หันมองหน้าแล้วถอนใจ บ่นพึมพำว่าเอาเถอะเรื่องของมึงจะครูจะเคาะจะเรียกอย่างไรก็เรื่องของมึง ไม่นาน เจดีย์หักซึ่งอาบแสงจันทร์ขาววาบก็ปรากฏให้เห็นอยู่ไม่ไกลนัก และแน่นอน ผู้เฝ้าเองก็ยืนทะมึนไร้หัวอยู่เช่นกัน ความจริงแล้วเจอแบบนั้นเป็นใครก็ต้องชะงัก ทว่าอาจเป็นด้วยคลุกคลีกับพรานผามานานจนซึมซับนิสัยใจคอ รวมไปถึงความแข็งกล้ากระมัง ไอ้เจียมจึงไม่ให้ค่ากับร่างผีหัวขาดทั้งสี่ตน ที่ชาวบ้านหวาดกลัวนัก ไม่ต่างจากผีไตโหงชั้นต่ำทั่วไป ไม่กลัวแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ทำนองว่าอย่ามายุ่งกับกูต่างคนต่างไป กูก็จะไม่ยุ่งกับหน้าที่ความรับผิดชอบ รวมทั้งของที่มึงเฝ้านั่นเอง พรานผาเองก็ไร้วี่แววว่าจะชะงักเท้า เดินตรงปรีไปยังเจดีย์หักใกล้เข้า และใกล้เข้าเรื่อยๆผีตายโหงหัวขาด ที่เจ้าของทรัพย์สาบเอาไว้ให้เฝ้าของมีค่า ขยับเข้ามาเรียงหน้าพร้อมอาวุธในมือ นั่นเป็นการเตือนโดยไร้เสียงว่าหากมึงย่างเท้าเข้ามามากกว่านี้กูจะฟัน นั่นเองพรานผาจึงหยุด หาใช่เพราะกลัว หาใช่เพราะเกรง หากแต่เพื่ออธิบายการลุกล้ำที่เกิดขึ้นนี้ให้เข้าใจตรงกันว่า ตนจะมาขอของของตนเท่านั้นอย่างอื่นจะเล็กหรือใหญ่มีค่าเพียงใด ไม่ได้อยู่ในความหมายปองจนนิดเดียว ขอจงหลีกทาง ของที่กูฝังเอาไว้ กูจะเอาแค่นั้น หากเห็นกูหยิบสิ่งใดใส่กระเป๋าใส่ย่าม พวกมึงฟันคอกูได้เลย เสียงของพรานผาคำรามก้องไปทั่วราวป่าช้า นกเขาผีที่จ้องเขม็งมองหนู และตั้งท่าจะกางปีกโผเข้าใส่ ยังตกใจแทบร่วงจากคอน ไอ้เจียมที่ว่าแน่ใจแข็งยังอดสะดุ้งไม่ได้ทว่า กับสี่ผีตายโหงกลับนิ่งสนิท ด้วยไม่มีหัวจึงไม่มีหน้า ไม่มีหน้าจึงยากจะเดาความรู้สึกได้ ยิ่งกับการนิ่งเป็นเสาหินด้วยแล้วยิ่งยากเข้าไปใหญ่ พรานผารออยู่เชื่ออึดใจ จึงตัดสินใจย่างสามขุมตรงเข้าไปในทันที ไอ้เจียมเองก็เดินตามท้าย มือขวากำด้ามมีดพราน ซึ่งลงอาคมเอาไว้จนเข้มขลัง และยังทำหน้าที่เป็นมีดหมอด้วยเช่นกันเอาไว้แน่นแล้วทั้งคู่ก็ได้รับรู้เจตนารมณ์ของสี่ผีหัวขาด เมื่อขอกันดีๆเมื่อบอกกันตรงๆและไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันส่อให้เห็นว่าต้องการสมบัติวิญญาณทรมานผู้น่าสงสารเหล่านั้นก็ไม่คิดปองร้ายเช่นกัน เมื่อไปถึงองค์พระ พรานผาแหงนมองดวงจันทร์เพื่อหาทิศ ครั้นแล้วจึงก้าวไปทางขวานับได้เจ็ดก้าว โดยปลายเท้าห่างจากฐานประมาณครึ่งเมตรแล้วถอยหลังอีกสามหันหลังกลับ ช่วยเอาเสียมที่ชาวบ้านผู้มากด้วยความโลภทิ้งเอาไว้ ลงมือขุดในทันที ทุกๆการกระทำตลอดการออกแรง จนบางครั้งต้องเปล่งเสียงออกมากลั้วลมที่สุด คมเสียมกระทบพื้นไม้ซึ่งเป็นส่วนของฝาหีบ ใช้ปลายเสียมขุดซอกลงไปด้านข้างให้กว้างพอแก่การสอดมือลงไป ดึงขึ้นมาอีกครู่ที่สุด หีบไม้ลงอาคมที่ถูกฝังมานานก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเขาจำได้ดีว่าภายในมีอะไรอยู่จำได้แม้กระทั่งมันวางอยู่ในลักษณะไหน มันคือประคำอาคมที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่ตาผาเคยสัมผัสและครอบครอง ขนาดเม็ดประคำขนาดไม่ใหญ่ไปกว่ากระสุนลูกโดดปืนแก๊ปทั่วไป เพราะนั่นคืออีกหนึ่งวัตถุประสงค์ที่สร้างมันขึ้น มันถูกร้อยเข้าด้วยกัน โดยขนของช้างที่ตกมัน ปมต่อปมกันเป็นเส้นยาวพรานผาชั่งใจอยู่ครู่ ว่าจะแตะต้องมันดีไหมความทรงจำครั้งล่าสุด ยังอบอวลอยู่ไม่เสื่อมคลาย ครั้งนั้นหากไม่ได้ครูพานของเขาอยู่ด้วย และช่วยยับยั้งประคำช้างคลั่ง สร้อยประคำที่ทั้งเม็ดและเชือกที่ลอยล้วนมาจากช้างตกมันเส้นนี้ คงทำให้เขาท่าแตกจนกลายเป็นบ้า กระจนลงหน้าผาที่มองลงไปไม่เห็นเบื้องล่าง ร่างกายแหลกยับไปแล้ว ความคลั่งนั้นสามารถเสริมให้ผู้สวมมีเรี่ยวแรงมหาศาล สามารถบีบกะโหลกคนแตกเป็นเสี่ยงๆด้วยมือเปล่าแสบสบายๆ เรียกว่าพรานผาเขต จนไม่กล้าสัมผัสมันด้วยมือเปล่า แม้แต่ตอนเอามาฝังดินไว้ด้วยซ้ำแต่แล้วความรู้สึกบางอย่างจากก้นบึ้งในใจก็บอกว่า ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ประคำช้างคลั่ง ที่เคยเกือบทำให้เขาและคนรอบกายเป็นอันตราย หลังถูกกักขังมานาน มันได้สำนึกและสำเนียกแล้วว่าอิสระนั้นย่อมดีกว่าการถูกจองจำพรานผาตัดสินใจจะเปิดและใช้มัน คาถาถอนสะกดถูกว่าชัดถ้อยชัดคำและเพียงสั้นๆ ทันทีนั้นฝาหีบที่ปิดสนิท แทบจะเรียกว่าไร้รอยต่อ ก็ลั่นกึ่งพร้อมให้เปิดออกโดยง่าย พรานผากระทำทุกอย่างด้วยอาการเนิบช้าไม่เร่งรีบ และมีการร่ายมนต์กำกับอยู่ไม่ขาดปาก รอบด้านอากาศเริ่มแปรผัน มีลมหมุนเกิดทั่วพื้นที่เต็มไปหมด กระทั่งฝาหีบถูกเปิดจนสุดพับนั่นเองทุกอย่างจึงค่อยสงบลง ในหีบอาคมที่ว่าใช่จะมีแต่ประคำช้างคลั่ง ที่พรานผาหมายใจจะเอามาใช้เพียงอย่างเดียว ยังมีอาวุธอาคมที่เข้มข้นไปด้วยอาถรรพ์อีกมากมาย ต่างว่าเป็นสมัยศึกสงครามแย่งแผ่นดิน เพียงหีบนี้ใบเดียวก็สามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายให้เป็นดีได้ในพริบตา ไม่ต้องใช้กองทัพไม่ต้องใช้กลศึก ไม่ต้องใช้อาวุธร้ายแรงประการใด ขอแค่ใครสักคนที่มีจิตและร่างกายที่แข็งแกร่งสวมทุกอย่างที่เรียกโดยรวมว่าศาสตราอาถรรพ์นี้แล้ว วิ่งออกไปจัดการกับศัตรูรับรองได้ศึกไหนศึกนั้นหากพ่ายแพ้ขึ้นมา ผู้ประดิษฐ์ทุกอย่างในหีบพร้อมให้เอาตีนถีบหน้าได้ หากแต่ต้นตอมาจากใครไหนเลยจะรู้ได้ และอีกอย่างพรานผาเคยลองมาแล้วประคำเส้นเดียวยังเจียนตาย หากจะสวมทั้งหมด ก็ต้องเป็นอมนุษย์ยักษ์มารเท่านั้นจึงจะคุมมันไหว เจียม เตรียมพร้อมแล้วจะไหม พรานผาถามจ้า หากคูข้างขึ้นมา แสกหน้ากลางอก ใต้ชายโครงขวาใต้ชายโครงซ้าย ฉันจะเลือกยิงอย่างปาณีต ไม่ชะงักก็ให้มันรู้ไปเลยจ้ะ ขอบใจในความกรุณาเลยมึง บนเพียงเท่านั้นพรานผาก็กั้นใจ ช่วยประคำช้างคลั่งขึ้นมาถือไว้ นิ่งอยู่อีกอึดใจ ให้พลังงานจากทั้งของแกและจากประคำ ขานกำลังกันว่าฝ่ายไหนจะชนะและแล้วพรายสีขาวคล้ายควันไฟ ก็ค่อยๆลอยออกจากประคำได้จางหายไป พรานผารู้สึกได้ว่าเขาสามารถข่มและเป็นเจ้าของมันได้อย่างสมบูรณ์แล้ว และด้วยอารามดีใจนั้นเขาหันไปหาไอ้เจียมด้วยอาการยิ้มร่า ทว่ามันดูเป็นยิ้มเหี้ยมพร้อมเรียกชื่อ หมายจะบอกว่าไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องยิงคุ้มกันหรือกังวลใดๆ หากแต่ทันทีที่เปล่งวาจาว่าเจียมเท่านั้น ไอ้เจียมซึ่งรออยู่ก่อนแล้วก็กดไกส่งกระสุนปะทะแสกหน้า เล่นเอาหงายท้องตึงพรานผาร้องโอดโอยดังลั่นนั่นล่ะไอ้เจียมจึงรู้ได้ว่าแกไม่ได้คลั่งแต่อย่างใด สีผีหัวขาดแม้จะไม่มีหัวไม่มีหน้าแต่ความรู้สึกที่แผ่ออกมานั้นทั้งจำทั้งตกใจไปตามๆกัน หืม นั่นหน้าผากเองไปโดนอะไรมาเฮ้ยไอ้ผา ผู้ใหญ่เกิดเอ่ยทักในทันที ที่เห็นหน้ากันในเช้าตรู่วันต่อมา พรานผาไม่ตอบเพียงพ่นลมออกทางจมูกด้วยความหงุดหงิด ฝ่ายไอ้เจียมคนสนิทก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ กระทั่งผู้ใหญ่เกิดถามมันแล้วได้คำตอบนั่นล่ะ เสียงหัวเราะจึงครืนขึ้นจนพรานผาต้องหันมาพ่นลมให้เสียงดังกว่าเดิม การเดินทางจากบ้านซบเซาซิตี้สู่หนองขโมด ซึ่งอยู่ในเขตปกครองของบ้านสีเสียด หากตามทิศทางที่ความจำของพรานเข้มซึ่งหลังกินอิ่มนอนอุ่นเพียงหนึ่งคืนก็สามารถฟื้นฟูได้มาก ต้องผ่านอันตรายมากมาย จากหนทางที่แสนลำบากและสัตว์ร้าย ที่อาจซุ่มและพุ่งเข้ามาโจมตีจากที่ใดที่หนึ่งได้ตลอดเวลาแต่นั่น ยังเทียบไม่ได้กับสามสถานที่ซึ่งอย่างไรเสียก็ต้องผ่าน สามสถานที่อันเป็นตำนาน สามสถานที่ที่หากไล่ย้อนจากบ้านซบเซาซิตี้ขึ้นไปแล้ว ชื่อมันพ้องกันราวกับนิยาย ดอยผีคุบ หุบสิ้นสางและปางหัวขาด สถานที่ซึ่งพรานส่วนใหญ่จะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งทันทีเมื่อเอ่ยถึง อยากไปเพื่อทดสอบความกล้า ว่าตนเองมีมากพอหรือยัง และไม่อยากไปเพราะเคยไปมาแล้วหรือไม่อยากไปเพราะแค่ฟังเรื่องเล่าจากคนที่ไปมาแล้วก็ขนลุกไปทุกอนู เริ่มจากดอยผีคุบ ดอยสูงที่การเอาตัวรอดนั้นต้องใช้แรงสูงกว่า การจะผ่านดอยนี้มีอยู่สองวิธี อ้อมไปตามตีนดอยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ หากแต่กว่าจะไปถึงอีกฝั่งซึ่งเป็นป่าโป่งทอดยาวไกลหลายกิโลนั้น ต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือน หรืออีกทางหนึ่งคือ ต้องผ่านความลาดชันข้ามดอยขึ้นไป ซึ่งวิธีการนี้ ลดในเรื่องระยะเวลาได้มากกว่าครึ่งแต่ก็เปลืองแรงมากกว่าเช่นกัน มันเป็นดอยที่สูงและใหญ่ เกือบจะที่สุดในหมู่ดอยละแวกนี้ ทางขึ้นแม้จะชันหากแต่มีขั้นบันได ที่เกิดจากการใช้ของแข็งซอกพอดีเหยียบ และมีจุดพักเป็นระยะ แต่ว่ามันเป็นดอยร้างกลางวันไม่มีสิ่งใดต้องกังวล นอกจากเรี่ยวแรงที่เริ่มถดถอยลง ทุกๆความสูงที่เพิ่มขึ้นเพราะอากาศที่เหลือน้อย ถึงอย่างนั้นการพักเท้าระหว่างทาง ก็เป็นไปได้เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว สถานที่ปลอดภัยบนดอยนี้คือจุดพักระหว่างทาง ซึ่งเป็นที่ราบคล้ายถูกจัดเอาไว้ให้คนที่สามารถ ผ่านความยากลำบากไปได้ แต่ในยามกลางคืนหากไม่พาตัวไปอยู่ในจุดที่พักแห่งใดแห่งหนึ่งปลงของนอนพักระหว่างทางที่อาจมีบางตอนสามารถนอนได้ จะไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าบนดอยนั้น มีสิ่งใดที่คนไปไม่ถึงก็ตาย คนผ่านไปได้ก็เอาแต่ส่ายหน้า ว่าให้เลือกเดินทางที่เปลืองเวลาดีกว่า อย่าเสี่ยงเอาชีวิตไปทิ้งบนดอยผีคุบเลยเป็นดีที่สุด ต่อมาคือหุบสิ้นสาง ซึ่งชื่อก็บอกอยู่ชัดเจนว่าสางตนใดๆก็มีอันถึงจุดจบที่นั่นหากแต่เพราะอะไรเล่า สิ่งใดที่มีอำนาจสามารถทำให้สางสิ้นท่าได้ มันย่อมเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อมนุษย์เช่นกัน ดังนั้นหากเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง และสถานที่สุดท้ายก่อนจะถึงหนองใหญ่เลื่องชื่อ ปางหัวขาดไม่ทราบมีอยู่ตั้งแต่เมื่อใด แต่หากจะเอาอายุของพรานผาเป็นที่ตั้ง นับแต่ปู่ของพรานผา และปู่ของปู่และปู่ของปู่อีกทีก็ได้ยินชื่อของสถานที่แห่งนี้แล้ว เรื่องเล่ามีว่ามันคือปางพัก ของคณะเดินทางจากที่หนึ่งไปเพื่ออีกที่ และเลือกเอาป่าตอนนั้นเป็นจุดพักค้างอ้างแรม เช่นเดียวกับป่าอื่นๆเพราะมันอุดมไปด้วยที่โล่งทานน้ำพืชพันธุ์และสัตว์ป่า แต่แล้วคณะเดินทางที่ว่า ซึ่งมีร่วมร้อยชีวิต กลับกลายเป็นศพหัวขาด ในเช้าวันต่อมาที่ต้องออกเดินทาง หลังจากนั้นดวงวิญญาณทั้งหลาย ยึดเอาป่าตอนนั้นเป็นถิ่นของตน ใครเข้าไปเป็นดันต้องตาย ไม่ก็กลับออกมาเป็นบ้าใบ้ เช่นเดียวกับเรื่องเล่าของป่าอาถรรพ์อื่นๆ ปางอาถรรพ์แห่งนี้เรื่องเล่ามีน้อย หากแต่พรานผาเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันอันตราย ลุงแท้ๆของเขา ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านไปทางนั้น ร่วมกับพรานอีกร่วมสิบชีวิต ทว่ากลับออกมาได้เพียงสาม คนที่สติดีนับแต่ออกมายังบวชไม่สึกเป็นบ้าไปสอง และลุงของเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่จนป่านนี้ยังแยกขี้กับข้าวไม่ออก แววตาของพรานผาที่มองไปยังคณะพราน เท่าที่ผู้ใหญ่เกิดหามาได้ ครั้นแล้วก็ต้องถอนใจด้วยความกลุ้ม จริงอยู่เองว่าแต่ละคนก็นับว่าเป็นพรานยอดฝีมือ พรานผาเห็นมาตั้งแต่เล็กๆเฝ้ามองทุกช่วงวัย และพัฒนาการของแต่ละคน คำว่าที่สุดคำว่ากว่าใคร ไม่เกินความจริงเลยหากจะมอบให้พรานหนุ่มตรงหน้า หากแต่จำนวนมันไม่น้อยไปหน่อยหรือ กับพรานหนุ่มสี่คนรวมผู้ใหญ่เกิดพรานเข้ม ตัวพรานผาเองและไอ้เจียมแล้วยังไม่ถึงสิบ กับการจะบุกป่าฝ่าฟันเพื่อกำจัดภัยร้าย ที่เรียกว่าอันตรายอย่างสุดจะจินตนาการถึง หมู่บ้านซบเซาซิตี้ที่เคยรุ่งโรจน์ มียอดพรานที่เกิดขึ้นและอยู่ยงมามากมาย ใครขอความช่วยเหลือใกล้ไกลเป็นอันตอบรับในทันที กลับกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วหรือ ยิ่งคิดยิ่งชวนให้เศร้าใจนัก ความกังวลของพรานผาสื่อออกมาจากแววตา จนผู้ใหญ่เกิดจับสังเกตได้ จะมีอีกหลายคนจากหมู่บ้านอื่น ตามรอยเราขึ้นไปทีหลัง ช้าสุดก็พบกันเมื่อรืนบ่ายตรงไหนสักแห่งของดอยผีคุบ อย่าดูแคลนข้านักเลยผาเอ้ย พรานเกิดบ้านซบเซาซิตี้ ชื่อนี้ยังมีราคาอยู่บ้าง ว่าแต่เองเถอะ จำเป็นต้องใช้ทัพใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือ แค่ต้นทางก็ไม่มีคำว่าธรรมดาแล้วผู้ใหญ่ เอาให้มันรู้กันไปเลยว่าบ้านเรา ไม่ได้มีดีแค่อารมณ์ขัน จะผีป่าหน้าไหน พ่อจะเหยียบให้จมหลุมเลยทีเดียว พรานผาว่ายิ้มมุมปาก ผู้ใหญ่เกิดไม่ธรรมดาเลยจริงๆเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น และคนทั่วไปไม่อยากเห็นเสียด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายเท่าใดนัก หากไม่เก่งกาจแบบนี้นักเลงไพรอย่างเขา คงไม่นับถือแกหมดทั้งใจเช่นนี้แน่นอน และจริงอย่างที่ผู้ใหญ่เกิดว่า นับแต่บ้านซบเซาซิตี้ มีพรานหนุ่มชื่อว่าเกิดมา หมู่บ้านอื่นๆเป็นต้องขอยอม คนนอกอาจไม่รู้ว่าในหมู่พรานนั้นมีการแข่งขันเช่นเดียวกันกับอาชีพอื่น หากแต่การแข่งขันที่ว่าคือการประลองที่ยอมกันไม่ได้ ต้องตายกันไปข้าง ศักดิ์ศรีของพรานนั้นสูงส่งมากกว่าชีวิต นอกจากสัตว์ร้ายทั้งเล็กและใหญ่แล้ว เลือดที่เปื้อนมือผู้ใหญ่เกิดหรือพรานเกิดหากย้อนกลับไปสักสิบยี่สิบปี มีของมนุษย์อยู่ด้วย และมนุษย์ที่ว่า ก็ยังมีทั้งคนบ้านเดียวกัน ที่ผู้ใหญ่เกิดเลือกจะไม่ฆ่าตั้งแต่แรกหากแต่จำเป็นเพราะอีกฝ่ายร้องขอ และจากหมู่บ้านอื่นซึ่งบางคนพรานเกิดหมายหัวไว้ตั้งแต่คืนสั่งเสียว่ากูจะเด็ดหัวมึง การประลองพรานเป็นไปด้วยความโหดร้ายและป่าเถื่อน ขณะเดียวกันก็ตื่นเต้นลุ้นระทึก และมันกลายเป็นเพียงตำนาน นับแต่ศพที่สิบ ที่พรานผาฆ่าถูกฝังในสภาพที่ร่างกายแหลกยับกระดูกหักจนป่นปี้ มันจบลงพร้อมๆกับที่กฎหมายบ้านเมืองอันน่าเบื่อหน่าย เริ่มแผ่ขยายเข้ามาเยือนบ้านป่าเมืองเขา มันจบลงพร้อมๆกับที่พรานกลายเป็นอาชีพที่ใครต่อใครว่าโหดร้ายแต่ว่าก็ยังยัดเนื้อเข้าปากกลืนลงท้องกันอยู่ดี ในเมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ ทั้งสัมภาระและกำลังคน คณะโค่นปีศาจจากบ้านซบเซาซิตี้จึงออกเดินทางบ่ายหน้าขึ้นเหนือ จุดหมายแรกคือ ที่พักจุดใดจุดหนึ่งบนเขาที่เห็นเธอมึนเทาอยู่ลิบๆอย่างช้าที่สุดก็ขอให้เห็นตีนเขาไม่เกินเขม่าวควันปืนจางก็ยังดีซึ่งมันต้องเป็นเช่นนั้นและต้องเป็นเช่นนั้นเพราะหากเวลาที่ใช้มากไปกว่านี้ คำว่าพรานขี้กระตือกคงไม่พ้นถูกพ่นสีหน้าเป็นแน่ นี่ครู ลองเล่าเรื่องประลองพรานให้ฟังบ้างสิ อยากรู้ว่ามันสนุกสนานแค่ไหน น่าเสียดายที่ตอนนี้เขาไม่จัดกันแล้ว ไอ้เจียมว่า ถ้ามึงเกิดทัน มึงจะไม่พ่นคำนี้ออกมาเลยทีเดียวหรือมึงไอ้เจียมเอ้ย การประลองพรานนั้น เป็นแค่ข้ออ้างในการฆ่าคน ที่ไม่ชอบหน้ากันเท่านั้น ลองคิดดูสิ วันหนึ่งที่มึงไม่ใช่พราน ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เกิดไปทำอะไรให้ไอ้คนร้ายกาจกว่ามึงชั่วกว่ามึงใจเหี้ยมกว่ามึงไม่พอใจเข้า มันจะยัดปืนแก๊ปกะโหลกกะลาใส่มือมึง และเรียกมึงว่าพราน วันถัดมาจะมีสารทารบจากมันมาถึงหน้าบ้าน และวันถัดไป มึงก็จะต้องตายเพราะมึงไม่ใช่พราน ยิงปืนก็ไม่เป็น หลบหลีกก็ไม่เก่ง ยุคที่กูเกิด และมึงเกิด มันโหดร้ายต่างกันจนหน้าขนลุกเลยทีเดียวหลายเจียมเอ้ย ขนลุกมากทีเดียว